ที่ปรึกษาสบ10พร้อมเจ้าหน้าที่ DVI ลงพื้นที่ตรวจจุดเกิดเหตุอาคารยูเพลสคอนโดมิเนียมถล่มพร้อมเร่งตรวจสอบผู้สูญหายและเสียชีวิตทั้งหมด พลตำรวจเอกจรัมพรสุรมณีที่ปรึกษาสบ10นำเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเดินทางเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุอาคารยูเพลสคอนโดมิเนียมถล่มที่ตำบลคลอง 6 อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีโดยจุดแรกที่เข้าตรวจสอบเป็นจุด D ซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่อาคารที่กองพิสูจน์หลักฐานคาดว่าเป็นจุดวิบัติที่ส่งผลให้เกิดอาคารถล่มลงมา เบื้องต้นจะมีการประสานเจ้าหน้าที่รื้อซากอาคารให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ก่อนเพื่อที่จะเข้าไปเก็บหลักฐานบริเวณจุดวิบัติอย่างละเอียด โดยต้องตรวจสอบในเรื่องโครงสร้างอาคารและวัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างและรับน้ำหนัก ส่วนการตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่สามารถค้นหาร่างผู้เสียชีวิตได้ทั้ง 10 ศพ โดยส่งไปที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ 9 ศพ ขณะที่อีก1ศพยังอยู่ในที่เกิดเหตุ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ได้เข้าตรวจพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคล คาดว่าเป็นชาวกัมพูชา ซึ่งหลังจากนี้ได้มีการเก็บ DNA และลายนิ้วมือ รวมถึงเครื่องแต่งกาย เพื่อพิสูจน์ยืนยันตัวบุคคลอีกครั้ง อย่างไรก็ตามคาดว่าขณะนี้ยังมีผู้ที่ติดอยู่ใต้ซากปรักหักพังอีก2ราย คาดว่าคือนายพุทธโคกแปะ อายุ 45 ปี และนายธวัชชัยสุขสม อายุ 24 ปี สัญชาติไทย ที่ญาติได้แจ้งสูญหายไว้ ส่วนความคืบหน้าของการดำเนินคดีด้านพลตำรวจตรีสมิทธมุกดาสนิท ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานี เปิดเผยว่าทางเจ้าหน้าที่ได้ให้ประกันตัวผู้ที่มอบตัวและถูกจับกุมเมื่อวานนี้แล้ว ส่วนอีก3รายที่ยังคงหลบหนีนั้นจะมีการประสานกับเจ้าของอาคารหนึ่งในผู้ต้องหาให้ติดต่อกับบุตรสาวเข้ามอบตัว ส่วนการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมจะพิจารณาเป็นรายบุคคลต่อไป